ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake อีกแล้วนะคะ กับเกม House Flipper ที่หนูอยากเล่นมานานมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้มันกำลังลดราคาหนูก็เลยได้ซื้อมานะคะ แล้วก็ยังมีแถม ดี แอล ซี มาด้วยอีกสองตัวนะทุกคน หนูอยากเล่นเกมนี้มานานมากแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะอัดคลิปขึ้นไปด้วยนะคะ เพื่อว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ดูนะฝีมือการปรับปรุงบ้านของหนูนะคะ ไม่อยากเล่นคนเดียวเหงาๆเนอะนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค นี่เป็นการเล่นเกมครั้งแรกของหนูนะคะ อย่าถ้าแบบว่าดูกากยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ New Game อ่ะ เอ่อ อันนี้ โอ้ นี่คือห้องเราใช่ไหม กำลัง loading อยู่นะคะ โอเค สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ House Flipper นะคะ เกมนี้จะเป็นเกมที่คุณต้องซื้อ รีโนเวท แล้วก็ปรับปรุงบ้านแล้วก็ขายบ้านนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ในตอนนี้คุณก็ต้อง เอ่อ คุณก็ต้องพอใจกับ shack shack มันคือคำว่า มันแปลว่าเพิง เหมือนไม่ไม่เหมือนไม่ใช่บ้านนะคะ เหมือนเป็นแค่แบบว่ากระท่อมนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะไปที่ออฟฟิศแล้วก็ใช้แล็ปท็อปในการติดต่อศูนย์บัญชาการนะคะ ทุกคน โอเค อ่า จะเป็นเพิงหรืออะไรก็ช่างนะคะ แต่ว่าเราต้อง เอ่อ ย้ายออกตรงนี้นะ ขยะ อันนี้คือบ้านแสนสุขของเรานะคะ ทุกคน เอ่อ ใช่บ้านไหมนะ กด E นะคะ เพื่อเปิด เอ่อ welcome ขอบพระคุณที่ welcome นะ อืม ขอเก็บขยะสักนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้ pick up ไม่ต้องก็ได้ แล้วก็เก็บกล่องนะคะ อันนี้ อันนี้คือขยะใช่ไหม โอเค มันดูดี pick up ยกขึ้นมาเหรอ ไม่ต้องก็ได้มั้ง อันไหนที่มันทิ้งได้บ้าง โอเค คอมพิวเตอร์ของคุณนะคะ คอมพิวเตอร์ของคุณจะหางานนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านนะคะ แล้วก็ขายบ้านนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณยังไม่สามารถซื้อบ้านได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีอีเมลมาแล้วนะคะ อีเมลแรกนะคะ เป็นงานแรกของเราหรือเปล่าเนี่ย ไปก่อน กด E นะคะ เพื่อใช้ โอ้ หนึ่งอีเมลนะคะ ซาร่าเลวิสนะคะ ex boyfriend แฟนเก่าของฉันขโมยหัวข้อนะคะ สวัสดี ฉันต้องการจ้างบริษัทของคุณนะคะ จัดให้มาจัดระเบียบบ้านของฉันนะคะ ฉันรู้จากรูปถ่ายบนเฟซสแปมนะคะ อ๋อ ว่าแฟนเก่าของฉันบุกไปที่บ้านของฉันและสร้างความโกลาหล ยิ่งใหญ่นะคะ แบบว่า แล้วก็ขโมยหม้อน้ำไปด้วยนะคะ แล้วเหมือนจะดูว่าแบบว่าสิ่งอื่นจะหายไปด้วยนะคะ มากรุณามาทำความสะอาดบ้านของฉันนะคะ แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์นะคะ ที่มันหายไป ฉันขอให้คุณอย่าแจ้งตำรวจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจะจัดการกับแฟนเก่าของฉันหลังจากทำธุรกิจเสร็จเองนะคะ โอเค แสดงความนับถือนะคะ จากซาร่าเรวิสนะคะ โอเค เขาไปทำธุรกิจนะคะ แล้วก็เห็นใน เอ่อ แอปนะคะ เฟซสแปมนะคะ แอปอะไรเนี่ย เฟซสแปมนะคะ ว่ามีแฟนเก่านะคะ เข้ามาพังบ้านนะ โอเค ไม่เลิกงานไม่ยากจนนะคะทุกคน มาเริ่มงานกันเลย โหลดนานจัง คุณได้ไม้ม็อบ ยินดีด้วยนะคะ คุณปลดล็อกนะคะ อุปกรณ์ใหม่ ในตอนนี้คุณสามารถที่จะทำความสะอาดพื้นที่สกปรกโดยการใช้ม็อบได้แล้วนะคะ ตอนนี้โอเค I cannot do it now ข้างขวาจะมี account balance นะคะ นี่คือเงินของเราใช่ไหม Open โอ้ นี่เป็นบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งเหรอเนี่ย ก็เล็กๆดูกระทัดรัดดีนะคะ ถ้าอยู่กับแฟนก็ดูจะน่าอึดอัดนิดนึงนะ โอเค อาจจะไม่อยู่กับแฟนก็ได้นะคะ อ่า มี welcome อีกแล้วนะคะ Hold and switch to cleaning นะคะ กด cleaning ได้ด้วยเหรอ อ่า ความสะอาดคำว่า welcome หน่อยนะคะ ดูสกปรกมากเลย อืม อ่า เออ อืม เดี๋ยว อืม โอเคเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บขยะกันก่อนค่ะทุกคน แฟนเก่าเขามาทำอะไรวะ เออ โอ้มีคราบดินนะคะ คราบปูนนะคะ ขยะต่างๆนานานะคะ เหมือนจะมา เอ่อ ต้มกาแฟกินนะคะ แต่ต้มไม่ได้ pick up อ่า ไว้ที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีการกินเบียร์นะคะ ย้อมใจแฟนทิ้งนะคะ <laughs> เดี๋ยว ไม่มีคราบตรงนี้ กินเสร็จแล้วก็ขี้แตกนะคะ รถโซฟานะคะ <laughs> อะไรกันเนี่ย หนูขอเก็บขยะก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยมาทำ แล้วค่อยมาทำความสะอาดนะคะ โอเค ดูห้องนี้นะคะ โอ้ เหมือนจะเป็นห้องว่างๆ ไม่มีใครอยู่นะคะ ห้องแฟนเก่าหรือเปล่า เก็บขยะก่อนนะคะ อ่า นอกนั้นก็ทำความสะอาดด้วยม็อบ ถูพื้น อืม ม็อบพิเศษนะคะ สามารถปัดเตียงได้ด้วย โอเค ห้องนี้เคลียร์นะคะ ต่อไปนะ ห้องห้องน้ำ โอ้ my god มีคราบแดงๆอยู่ที่ <laughs> อยู่อยู่ที่อ่างล้างหน้าด้วยนะคะ นี่มีเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า โอเค มา มันน่าจะไว้ตรงไหนนะอันเนี้ย กดชิปแล้วก็เลื่อน อ่า โอเค มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ จริงๆแล้วนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาด ชืบ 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 อ่ะ ดูดีแล้วนะคะ บนอ่างไม่มีอะไร งั้นหนูทำความสะอาดตรงนี้เลยแล้วกันนะ เวลคัมนี่มันดูยังดูสกปรกอยู่นะ ไม่สะอาดหรือยังเนี่ย อ่า เช็ดคราบนะคะ เปิดแท็บเล็ตของคุณนะคะ เพื่อจะเพื่อที่จะเลือกนะคะ skill point ใหม่ งั้นหรือแท็บแท็บเล็ต skill point clean dirty อ๋อ Task perk อ๋อ นี่ไง cleaning นะคะ อัปเกรด อ๋อ มีการอัปเกรดนะคะ แล้วก็สามอันนะคะ อันนี้จะทำให้เราเห็นสิ่งสกปรกใน minimap นะคะ แล้วก็มี ยี่สิบห้า นะคะ เพิ่มความเร็วในการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มี Good Mop มันเหมือนจะทำความสะอาดได้กว้างขึ้นหรือเปล่านะคะ Long range นะคะ น่าจะให้ทำความสะอาดได้กว้างขึ้นนะ หนูอยากให้มันเร็วขึ้นมากกว่านะคะ หนูอัปเกรดเป็นความเร็วแล้วกัน โอเค ชืบชืบชืบไปเรื่อยๆนะคะ ม็อบ <laughs> ม็อบเท่าความจริงแล้วแบบเป็นไม้ๆนี่คือแบบว่าทำความสะอาดกำแพงทุกอย่างสิ่งได้ด้วยสะอาดหมดจดนะคะ อืม ตรงนี้ด้วยนะคะ เหมือนจะเป็นคราบอ้วกนะคะ เอ้ย สะอาดเรียบร้อย อ่า นี่หนูจะจัดโต๊ะ เว้ย อันนี้มาปิดได้ไหมเนี่ย ปิดดีๆได้ไหม มันปิดแง้มๆอ่ะ ได้แค่นี้เหรอ เออ แค่นี้ก็ได้ นี่สะอาดหรือยังเนี่ย อ่างล้างหน้า อ่างล้างจาน มันเหมือนยังจะมีคราบอยู่ อ๋อ ได้แล้วนะคะ สะอาดแล้ว เราจะย้ายโต๊ะนะคะ เดี๋ยวก่อน แจกัน แจกันอันนี้น่าจะอยู่บนโต๊ะนี้ อ่า โต๊ะนี้ก็ควรจะให้มันตรงๆ ใช่ไหม แบบนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บ อ่า เอ๊ะ อ่ะ ตอนนี้คุณมีแท็บเล็ตของคุณแล้วนะคะ คุณสามารถกดแท็บเพื่อที่จะใช้หรือว่าจะซ่อนมันไว้ก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้คุณก็สามารถที่จะซื้อสิ่งของเพื่อที่จะมาทำภารกิจด้วยนะคะ โอเคเลยนะคะ อืม เบดรูม อ๋อ อันนี้เป็นภารกิจของเรา เราทำแล้วนะคะ แล้วก็อยู่นี่นะคะ สร้างอันนี้ มันต่างกันยังไงหรือ ต้องอันนี้เปล่า บายเลยนะคะ ซื้อมา จึ้ม แล้วก็ เอ่อ มาต่อนะคะ ข้อต่อ หมุน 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 หมุนนะคะ เป็นฮีเตอร์นะ หนูว่า ใช่ไหม อ่า เรียบร้อยนะคะ โอเค เราดูแท็บเล็ตก่อน task เราเสร็จแล้วเรียบร้อยหรือยัง โอเค เสร็จแล้วนะคะ ดูหนูยังไม่ดูห้องนี้เลย อ๋อ ห้องนี้ออกจากห้อง อ๋อ ที่นี่ก็มีห้องนอนห้องเดียวเหรอเนี่ย อ๋อ เอ๊ะ เทียนมันล้มอยู่นะคะ จัดดีๆก่อน โอเค เรียบร้อยนะคะ อ่ะ complete จะ job ปริง เรียบร้อยนะคะทุกคนจะได้เงินมาเท่าไหร่ เมื่อกี้หนูเห็นว่ามี income เจ็ดร้อยเหรียญใช่ไหม นั่นคือเงินที่เราได้ใช่ไหม อะไรหรือยังไง ใช่ไหมเอ่ย ดูซิ อุ้ย มีอีเมลสองอีเมลนะคะ อ่า จากโครีนสมิธนะคะ เอาทีละคนนะคะ ตามคิว สวัสดีนะคะ เราต้องการที่จะทำความสะอาดโรงรถนะคะ ทิ้งกล่องพวกนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะที่มันเก่าด้วยนะคะ แต่ว่าแล้วก็อย่าลืมนะคะ ที่จะทำความสะอาดหน้าต่างด้วยนะคะ มันจะดีกว่านะคะ ถ้าคุณจะไม่แตะต้องนะคะ อุปกรณ์ในนั้นนะคะ สามีของฉันเนี่ยไม่ชอบนะคะ เวลาที่มีคนมาย้ายข้าวของของเขานะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคอรินสมิธนะคะ รับงานค่ะ ไปเลยนะคะ โอ้ เขาเน้นย้ำนะคะ ว่าอย่าย้ายของของเขานะคะ แต่ว่าทำความสะอาดได้ อย่าลืมที่จะทำความสะอาดหน้าต่างด้วย ได้เลยค่ะ อ่า ที่นี่ใช่ไหม โห หญ้าแบบว่า ดูดีมากนะคะ โอ้ โอ้ my god โอเคนะคะ นี่คือโรงรถนะคะ ห้ามย้าย แหม มัน มันช่างแบบว่า โอเค ทำตามที่เขาบอกนะคะ อันนี้ถือเป็น ไม่น่าใช่ อ่า เก็บขยะขยะนะคะ กล่องนี้ด้วยไหมอ่ะ อ๋อ กล่องด้วยไง จักรยาน จักรยานนี่ย้ายได้ไหม พิกอัพ เขาบอกว่าอย่าแตะต้อง หนูไม่แตะแล้วกันนะ <laughs> ให้มันล้มอย่างนั้น โอเค กล่องเก่าๆนะคะ ย้ายหมดแล้ว บนชั้น ยางรถยงรถ เออ อันนี้ไม่เก่า โอเค นะคะ มาทำความสะอาดกัน ดึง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 รอยล้อรถ ทำไมไม่หายวะ รอยล้อรถมันไม่หายเหรอ อ๋อหาย หูต้องถูนานเลยเหรอ ใช่ไหมเนี่ย หู ต้องถูนานเลยค่ะ งม งมอยู่ตรงนี้ ชึบชึบเอ้ย ตรงนี้ยังมีกล่องอยู่เลย ทิ้งก่อน ชื่อ Clean Skill Point เพิ่มมานะคะ เดี๋ยวหนูไปเพิ่มก่อนเลย อ่า หนูอยากให้มันกว้างขึ้น อ่า อัพ skill เรียบร้อยนะคะ อันนี้ Switch to cleaning อันนี้มันคือ อ๋อ pick up ได้หนูไม่ pick นะ หนูจะแค่ทำความสะอาดกล่องเท่านั้นนะคะ โอเค บนโต๊ะ เฮ้ย ไม้แปรงหนูมันอัปเกรดขึ้นว่ะเพื่อน เพื่อนๆทุกคน มันดูดีขึ้นค่ะ อ๋อ หน้าต่าง clean window โอ้ โอ้ ของเล่นใหม่ โอ้โห เสียงเหมือนที่ดูดฝุ่นเลย อืม สบาย ตื้อดื้อ เหลือแต่ล้อรถนี่แหละ นี่พอมันอัปเกรดแล้วมันก็เร็วขึ้นนะคะ มันมีค่าฝังแน่นด้วยไง อ่า อินคัมเข้ามา สี่ร้อยดอลลาร์แล้ว เหลือนิดนึงนะคะ จะเสร็จแล้ว หนูว่าเสร็จแล้วนะ ใช่ไหม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกสามเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร โอ้ โหเอ้ย ยางลอยได้ โอเคนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ ชาวบ้าน ชาวช่อง เรียบร้อย เสร็จงาน สบายใจ อุ้ย มีเสียงอะไรด้วย โอเค เรามาทำความสะอาดโต๊ะเราหน่อยสิ เรามีม็อบแล้วเนี่ย นี่มันดูดีนิดนึง กำแพงได้เปล่า กำแพงไม่ได้นะ ประตู ไม่ได้ แก้ไม่ได้ โอ้ my god เดี๋ยวเราต้องหาเงินมาอัปเกรดบ้านตัวเองเนี่ย โอ้ย กระจกแตกด้วย ค่าฝังในนะ ค่าฝังแน่น ไอ้ไม้ม็อบเอาไปถูจานได้แหละ โอเค มีงานใหม่ไหม อู้ ขายดิบขายดีนะคะ มาตามคิวแล้วกัน แล้วก็เจ๊ก แจ็คกราฮานนะคะ ฉันจะจ่ายคุณนะคะ ถ้า ถ้าคุณทำให้ฉันปลาบปลื้มเนี่ย หรือว่าคุณจะไม่ได้อะไรเลย หน้าหนาวเนี่ยกำลังมาแล้ว และหน้าหนาวเนี่ยมันจะยากขึ้นนะ ถ้าไม่มีฮีเตอร์ radiator นะคะ ในบ้านของฉัน มาติดตั้งมันเลย คนนี้เขาแบบว่าดูแบบแบบรีบๆนะคะ รีบๆรีบๆพิมพ์มานะ เราต้องมาติดตั้งนะคะ heating heater นะคะ ในบ้านเขา มันจะไม่ค่อยแบบว่า เหมือนในบ้านเรานะ บ้านเรานี่ชอบติดแอร์ <laughs> หน้าหนาวใกล้มาแล้วกันเหรอ เสียงอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงใครเลยอยู่ข้างหูหนู อ่า ต้องมาติดทุกห้องเลยเหรอ my god นี่ห้องเด็กนะ โอเค อยู่มาตั้งนานทำไมยังไม่ได้ติดเหรอเนี่ย เบดรูมนะคะ บาย ชึบ ติดตั้ง หนูชอบมากเลย ขั้นตอนนี้ เงียบ skill point ได้แล้วนะคะ เป็นไงบ้าง perk เราเฮ้ยมี handyman ใหม่มาใหม่นะคะ เหมือนกับแบบว่าการติดตั้งนะคะ เป็น perk ของการติดตั้งนะคะ ติดตั้งเร็วขึ้นนะอืม เป็นติดตั้งเร็วขึ้นแล้วกันนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย หนูคำศัพท์นี้หนูไม่รู้เลยหนูแปลแป๊บหนึ่งนะ การเจรจาต่อรองนะคะ การต่อรองราคา อ๋อ โอเคนะ <laughs> ขอโทษทีนะ อันนี้หนูอัปเกรดเป็นการต่อรองราคาได้ราคาเพิ่มขึ้นแล้วกันนะคะ อ่า นี่ negotiation นะคะ การเจรจาต่อรองนะคะ ได้ศัพท์ใหม่มาแล้วอีกศัพท์หนึ่ง อ่า ทำต่อนะคะ ห้องต่อไป ปิดประตูด้วยนะคะ มีกี่ห้องเนี่ย ทำไมเข้ามาแล้วมันเจอแต่ประตูประตูประตูอย่างนี้มันรู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้นะ สำหรับหนูนะ อันนี้ห้องคอมเหรอ อ่ะ สตูซื้อมาติดเลย ชึบ อืม ไวขึ้นไหม รู้สึกเหมือนไวขึ้นนิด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 หนึ่งนะคะ เรียบร้อย ต่อไปบ้านนี้ดูสะอาดมากเลยนะคะ เอาให้มาติดแค่นี้แล้วก็มาติดแค่นี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร คืออะไร อืม อืม ซิงค์ งั้นหรือ ใช่ไหม ติดตั้งซิงค์นะคะ Bedroom Feature ซิงค์มีหลายอันด้วยนะ ดูจากบ้านเขาแล้วซิงค์แบบนี้ก็น่าจะพอนะ นี่ โอเค ปึ๊บ ติดตั้ง โอ้ ต่อเข้าไป ชึบ นะคะ ใส่น็อตด้วย หนูนึกถึงบ้านหนูเลยอะ ซิงค์มันติดอย่างนี้เหรอ อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ เข้าไป เอาสายต่อหมุน สายต่อหมุน หมุน ก๊อกน้ำ โอ้โห มากมายเหลือเกิน ติด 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 เออ ไอตรงนี้หนูงงอ่ะ ไอไอตรงนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ ถ้าใครเห็นแล้วรู้บอกด้วยนะ มันเอาไว้ทำอะไร มันแบบลงมา มันก็ควรจะโค้งเลยไม่ใช่หรอ แต่ว่ามีตุ่มไอ้นี่มานะคะ อ๋อ อันนี้อะไรอะเนี่ย ต้องติดตั้งในนี้ด้วยเหรอ บาย เมาส์เฮีย อืม อ่ะ อันนี้หรือเปล่า อ่า ถูกด้วย นี่ มันคืออะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลยนะคะ เรื่องแบบน้ำให้มันน้ำอุ่นหรือเปล่า ติดตั้ง เหมือนแบบเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่าเนี่ย อ่า ได้ skill point ด้วยนะคะ อัพก่อนเลยนะคะ หนูจะอัพเนี่ย อันเนี้ย อยากได้แบบเร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก อ่า everyone is done ครับ อ่ะ เนี่ยดูเดี๋ยวมีคนเสียงทำเนี่ยทำเสียงเนี่ย เมื่อกี้อะ เสียงนกเหรอ อ๋อ หนูรู้ เสียงนก โอเค complete the job ถูได้แปดร้อยนะคะ เย้ กลับบ้านเรานะคะ รักเราอยู่ บ้านที่แสนสุขเพิงอันแสนสุขนะคะ เออ โอเค หนูว่าหนูจะติดตั้งของหนูบ้างนะ อืม สิ่งของติดตั้งของเราบ้างได้ไหม ไม่ได้เหรอ you can buy ติดตั้งที่นี่ไม่ได้ เออ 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 ไอเนี่ย เอาไว้ทำอะไรเนี่ย <laughs> ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห นะ เก้าอี้ อ่า ตรงโต๊ะเนี่ย เอานั่งได้ด้วย หนูอยากจะไปทำความสะอาดโต๊ะตรงนั้นน่ะ เออ ดีขึ้นหน่อย โอเคนะคะ กับ part แรกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะ ถ้าใครดูถึงตอนนี้นะคะ ทุกคน ก็หนูเข้าใจแหละนะคะ ว่าเป็นเกมที่มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าหนูอยากเล่นจริงๆนะทุกคน แล้วก็อยากอยากจะเล่นเป็นการลงคลิปด้วยนะคะ เล่นคนเดียวมันเหงานะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ จะเป็นกำลังใจมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ เกมนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีต่อทุกวันหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารอละกันนะนะคะ หนูมีหลายเกมมากๆเลยที่อยากจะเล่นนะคะ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้านะ กับเกมนี้นะคะ